สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลของสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ ก็ลีกของวีลีกญี่ปุ่นกับโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับสำหรับการแข่งขันโคโววีลีกของเกาหลีใต้ เสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีการแข่งขันนะครับ ก็เป็นการพักยาวเลยนะครับพักกันตั้งแต่ วันที่ 20 จน เจอกันอีกรอบหนึ่งก็คือรอบที่ 5 จะเริ่มแข่งกันวันที่ 30 มกราคม 2567 นะครับ เพราะว่าตั้งแต่คริสต์มาสและก็ปีใหม่ นักกีฬาโคโววีลีกไม่ได้พักเลยนะครับ ก็จะได้พักยาวช่วงนี้ และก็ในระหว่างนี้ก็จะมีแมตช์สำคัญก็คือ All Star นะครับ ซึ่งชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ของเรานะครับ ซึ่งได้รับคะแนนโหวตให้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้วย เดี๋ยวใกล้ๆที่จะมีการแข่งขันก็จะได้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้พวกเราทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโปรแกรมของวีลีก ญี่ปุ่นนะครับ วันเสาร์ที่ 20 มกราคมเริ่ม 10.00 น.นะครับ PFU Blue Cat ของทานที่ทนทุยพบกับฮิซามิสุสปริงของน้องยุ้ยชิตพรนะครับ ช่องTrue Sport 3 หรือช่อง 623 ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ เวลา 10.05 น.ทีม Toyota Auto Body Quincy ของเตยหัตถยามลุงสุขพบกับ NEC Red Rocket ของน้องเพียวสาวไทยเจอกันนะครับ คู่นี้ True Sport 2 หรือช่อง 622 ถ่ายทอดสดก็เรียกได้ว่าเวลาซ้อนกันเลยนะครับ ก็เลือกชมกันได้ตามอัธยาศัยนะครับ ส่วนเที่ยงครึ่งฮิตาชิ ของแนนทัดดาวนึกแจ้ง พบกับทีมคุรุเบะของน้องบีมช่อง True Sport 623 หรือ True Sport 3 ถ่ายทอดสดก็สัปดาห์ที่แล้วเราไม่เห็นน้องบีมนะฮะไม่สบายคาดว่า สัปดาห์นี้น่าจะหายดีกัน น่าจะได้ลงแข่งนะครับ เที่ยง 35 นาทีทีมโทเรไอโลของไก่วิมลรัตน์พบกับเดนโซ True Sport 2 ช่อง 622 ถ่ายทอดสดนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม เริ่ม 10.00 น. PFU Blue Cat เจอกับฮิตาชิของแนนทัดดาวนึกแจ้ง True Sport 2 ถ่ายทอดสด แล้วก็ข้ามมาดิวิชั่น 2 นะครับ 11.00 น. คุมาโมโตะเจอกับฮิเมจิ ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีคู่นี้ก็ทาง YouTube ของฮิเมจินะครับถ่ายทอดเหมือนเดิมนะครับเที่ยงครึ่งทีมฮิซามิสุสปริงของยุ้ยชิตพร พบกับคุรุเบะของน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ทูสปอร์ต 2ถ่ายทอดสดเที่ยง 35 นาที NEC และล็อกเก็ตของเพียวอัจฉราพรคงยศพบกับโทเลโลของน้องไก่ วิมลรัตน์ทูสปอร์ต623หรือทูสปอร์ต 3ถ่ายทอดสดก็จะเห็นว่าสัปดาห์นี้ สาวไทยเจอกันนะครับ วันเสาร์นี้ก็เตยเจอกับเพียวแนนเจอกับบีม ส่วนวันอาทิตย์ยุ้ยเจอกับบีมนะแล้วก็เพียวเจอกับโทเลก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยนะครับทุกครั้งที่พวกเธอลงแข่งขันกันนะครับสำหรับ วันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจ Sports ด้วยการกด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ